ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวหัวใจจะพัง ไม่รู้ความหวังอะไรเลย วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว่คว้าขอนไม้เอาไว้ เพียงหวังในใจพยุงให้ลอย อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นยังรอคอย แรงเหลืออยู่น้อยจะไปอย่างไร หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อร้อยขอให้เพียงความหวัง แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพ ตามกระแส ขอนไม้อ่อนแอจะไปไหนไกล อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินเจ้านั้นจะต้องสลาย แรงเรือจงหายยังเฮายังมีวัน หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อร้อยขอให้เวียงข้ามวัน แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อร้อยขอให้เพียงข้ามวัน แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป